ค่าอุณหภูมิ ให้กดคู่พร้อมกันนะครับ ปุ่มสีส้มและสีเหลืองพร้อมกัน กดปุ่มสีเหลืองเพื่อขึ้นไปเลขที่1นะครับ แล้วกด Enter ปุ่มสีเขียว กดปุ่มสีส้มให้เป็นเลข9ครับ แล้วกด Enter แล้วกดปุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นเลข1และ Enter ครับ ให้เป็นเลข0กด Enter เข้าไปจะเป็นหน้าจอจะขึ้นคำว่า CO ครับ ต่อมาจะเป็น Pass นะครับ กด3ครั้งที่โหมดสีส้ม จะเห็นคำว่า TREF ให้กด Enter 1ครั้งครับ กดมาแล้วจะเข้าอยู่ที่โหมด Low ครับ
กด Enter เพื่อดู
กด Enter เช็คอุณหภูมิให้อยู่ที่ 45 องศาครับ ถ้าเกิดไม่อยู่ให้กดปุ่มสีส้มและสีเหลือง
เพื่อปรับ
เพื่อปรับอุณหภูมิครับ กดปุ่มสีส้มให้อยู่ในโหมด Medium และ Enter เข้าไปครับ ให้อยู่ใน52 องศาเซลเซียสครับ ต่อมากดปุ่มสีส้มเพื่อเลือก High ครับ และ Enter เข้าไป ให้อยู่ที่ 62 องศาครับ กด Enter แล้วก็กดสีแดงเพื่อย้อนกลับเพื่อให้บันทึกครับ ให้อยู่ในโหมดคอยครับ